สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะเช้าบ่ายวันที่ 25 กันยายน 2567 นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ เป็นการจอเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบเลยนะคะ ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกท่าน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนเราไปดูวันที่ 24 ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดช่วงนี้หลุดเต็มๆนะคะ ทุกคนเป็นช่วงนะพี่น้อง ช่วงเข้าก็เข้าดีมากนะคะ ทุกคน FC ขาช่วงนี้ท่านหยุดพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาตามไม่พี่น้อง หลุดเยอะก็ตกใจนะคะทุกคน หรือจะตามเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะ เด่นรอบเช้าจะให้4และ3มา4 9 8 0 7 4มาหลักร้อยพี่น้องหลุดนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันมาไหม8มานะคะ รอบบ่ายนะคะ จะให้5และ4มา1 5 9 6 8มา5เข้าคู่59ค่ะทุกคน เข้าคู่ตัวไม่เด่นเนาะพี่น้อง ก็ไหลไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่า เพิ่นเขาดีมาหลายโดนเติบแล้วพี่น้องเพิ่นขอเวลาหลุดก่อนนะคะ ทุกคน FC ก็พักก่อนนะคะ ทุกท่านค่ะด้วยความเป็นห่วงจากแอดมินเนาะค่ะเนาะ เรามาต่อกันเลยแล้วกันเนาะค่ะสำหรับวันที่ 25 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 7 และ 6 นะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ 78 77 79 74 70 73 6นะคะ 67 68 69 64 60 63พี่น้อง เด่นรอบบ่ายอยู่ที่8และ7นะคะทุกคนวันนี้ เลข7เบิ้ลนะคะทุกคนค่ะถ้าท่านชอบเบิ้ล7 7ก็ตามได้เด้อพี่น้อง มาดูด้านล่างนะคะ86 84 89 81 85 83 7นะคะ 78 77 76 74 79 75นะคะทุกท่านค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะมาดู คู่ตัวเด่นนะคะทุกท่าน76 87 78 77 67 68 8กับ7รอบบ่าย86 77 7 78 77 76นะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกท่านค่ะ FC ขาช่วงนี้หลุดใจก็อยากให้ทุกท่านหยุดพักผ่อนก่อนเนาะพี่น้องเนาะเวลาหลุดมันหลุดเยอะนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาตามใหม่ก็ได้นะคะหรือว่าดูเป็นให้กำลังใจใจไม่ตามก็ได้เนาะพี่น้อง <laughs> เลขเด่นประจำวันพุธนะคะอยู่ที่เลข4และเลข9ค่ะทุกคนสำหรับวันพุธนะคะไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันค่ะเรามาดูกันค่ะพี่น้องค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่7และ8เด่น7และ6เด่น ประจำวันอยู่ที่4และ9เป็น74 79นะคะวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่านค่ะ6ค่ะ64 69 8กับ7รอบบ่ายและ4กับ9เด่นประจำวันเป็น84 89 7ค่ะ74 79ประมาณนี้ค่ะพี่น้องมักก็ตามได้ค่ะพี่น้องค่ะบ่มักก็ผ่านได้คือเก่าเด้อค่ะเด้อสถิติก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเขามีหลุดถูกมือเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับ ใครไม่ชอบก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขุสุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า